และสุดท้ายนะผมขอเชิญบรรดาศิลปินและดาราทั้ง 21 ท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารนะฮะขอเชิญครับตรงกลางเลยฮะเรามีขั้นบันไดอยู่เราซ้อนกันขึ้นไปได้นะจ๊ะ เอาล่ะช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของการประมูลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะประมูลขอให้เตรียมเงินไว้นะฮะเตรียมเงินไว้นะครับเพราะเรารับเงินสดนะจ๊ะนะครับผมเราจะ รับเฉพาะเงินสดอยากให้เตรียมเงินไว้ให้เพียงพอสำหรับราคาที่คุณประมูลนะครับผมโดยราคาที่เราประมูลจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทและเริ่มเพิ่มขึ้นไปทีละ 1,000 บาทเรื่อยๆนะครับสิทธิในการประมูลเฉพาะทุกผู้ที่มีป้ายในการประมูลเท่านั้นนะฮะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็บรรดาศิลปินดาราทุกคนและปรบมือให้ท่านผู้บริหารแล้วก็ศิลปินดาราทุกท่านด้วยนะฮะ เอาล่ะ ลำดับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องขอเชิญ7คนนะฮะที่จะประมูลเสื้อและประมูลกอดในวันนี้นะฮะซึ่งจะประกอบด้วยคุณกันกันตะถาวรนะฮะคุณอ๋องอัครพันธ์นะครับคุณสิงโตสิงหรัตน์นะครับคุณยุทธนาเฟื่องกลางนะครับคุณฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะฮะ คุณโตโน่ภาคินนะฮะ และคุณกันนภัทรนะฮะ อีกสองท่านสอง ขอเชิญพี่กันกับพี่อ๋องด้วยครับ พี่กันกันตะถาวรนะครับแล้วก็พี่อ๋องนะฮะเอาล่ะ พ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้มีเกียรติครับเสื้อที่ใส่อยู่บนตัวของเขาในวันนี้ใครที่ประมูลได้เขาจะถอดเสื้อตัวนี้ให้คุณทันที พร้อมกับกอดคุณด้วยร่างอันเปลือยเปล่า ไม่มีอะไรมันบีบหัวใจไปกว่านี้แล้ว จริงๆและขอบอกว่าบนเวทีนี้ร้อนมากเหงื่อมันจะสัมผัสคุณทุกอนูเลยทีเดียว ถามว่าในจังหวะนี้ใครที่ฮอตที่สุดในสยามพารากอนเขาตอบว่าแฟรงค์พกชนเพราะฮอตจนเปียกแล้ว ขอบคุณนะเราแจกทิชชู่นะฮะให้ทุกคน เอาล่ะ กติกาในการประมูลวันนี้นะฮะเราจะเริ่มราคาประมูลที่ 1,000 บาทและจะเพิ่มขึ้นทีละ 1,000 บาท ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับผู้ที่ชูป้ายขึ้นมานะครับและเมื่อประมูลได้ของไปนะครับ เราจะเชิญคุณบนเวทีแล้วก็มอบเงิน ให้เรามอบเสื้อให้คุณหลังจากนั้นกอดกันอย่างมีความสุข เก็บเงินไว้เลยเอารวมเงินไว้เลยรวมเงินกันไว้เลย นะครับ เอาละ คนแรกครับที่จะมาประมูลกับเราขอเสียงปรบมือให้กับกันกันตถาวร สวัสดีครับสวัสดีครับกันครับ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค
ฮัลโหลฮัลโหลมาเสียงมาแล้ว
ผมมีมาแล้ววันนี้เราประมูลเราเอาเงินไปให้ที่ไหนครับ
เอาเงินมาให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าพี่นางเธอนะครับผม
โอเควันนี้เราคนไทยมีหัวใจด้วยกันนะครับ
โอเคเอาล่ะนี่คือเสื้อตัวนี้เลยเหรอยังทำไม
เอางี้เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งแป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตกใจวันนี้เมื่อกี้ผมมาเดินแฟชั่นโชว์กับเพื่อนสนิทของผม
ครับผม
อ๋อมอรรคพันธ์ในเมื่อวันนี้เป็นวันพิเศษคนมาเยอะแยะผมขอประมูลคู่เลยเชิญอ๋อมครับ
ครับผม จะประมูลคู่เลยเหรอ
เอาเสื้อคู่เลยละคนที่ได้กอดคู่เลย
เดี๋ยวมัน อ๋อกอดคู่อ๋อเดี๋ยวให้กอดคู่เดี๋ยวเราถามอ๋อมดีกว่าเอาเสื้อทีละตัวก่อนเดี๋ยวเราเตรียมของใช่ไหมโอเคอ๋อมเตรียมตัวนะคุณจะต้องเปลืองตัวด้วยอีกคนหนึ่งนะ
เอาไหมครับ โอเค อ่าฮะ
เดี๋ยวเราทีละเสื้อทีละเสื้อนะ
เอาทีละเสื้อนะครับ
เริ่มจากการกันตาถาวรราคาเริ่มต้นที่
อย่าแย่งไป
1,000 บาทครับ 1,000 บาท
1,000 บาทครับ
มีใครให้มากกว่านี้นะครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 1,000 บาท
เดี๋ยวผมไม่แถมกอดอ๋อมด้วย
1,000 บาท 2,000 บาทครับที่หมายเลข 92 2,000 บาทครับ
2,000 ครับ 2,000 เบอร์ 90 5,000 ครับ
2,000 บาทครับ 5,000 ครับหมายเลข 84 ครับ 5,000 หมายเลข 84 มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
6,000 อยู่นะครับ
ต่อไหมครับ
ผม
เท่าไหร่นะ
อันนี้ 5,000 อยู่ 5,000 อยู่
5,000 5,000 นะฮะ
6,000 ครับ 6,000
6,000 บาทครับที่หมายเลข 92 6,000 บาทอยู่ที่หมายเลข 92 ครับ
ปฏิ 7,000 ครับ
7,000 ไหมครับ มีใคร 7,000 ด้านนอกด้านนอก
7,000 7,000
6,000 บาท 6,000 บาท
7,000
ไหนครับ
อันไหน
7,000 หมายเลข 3 ครับ 7,000 หมายเลข 3 ครับ
7,000 แล้วนะโอเค
7,000 หมายเลข 3 8,000 หมายเลข 84 ครับ
8,000 ครับ
8,000 หมายเลข 84 ครับ
9,000 ครับเบอร์ 3 9,000 แล้ว
8,000 8,000 หมายเลข 84 ครับ 8,000 อยู่ที่หมายเลข 84 มีให้ใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
หมายเลข 3 9,000 ไปแล้วครับข้างนอก
หมายเลข 3 9,000 บาทครับ หมายเลข 84 10,000 บาท มีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ 84 10,000 บาทครับ
เมื่อเช้าไม่อาบน้ำด้วย
หมายเลข 2 11,000 บาทครับ
ไหนฮะ11,000อยู่ไหน
11,000 บาท 12,000 บาท หมายเลข 84 ครับ 12,000 บาท หมายเลข 84 มีใคร 13,000 บาทหมายเลข2ครับ 13,000 บาทหมายเลข2 14,000 บาทหมายเลข84ครับ
14,000 บาท หมายเลข11 15,000 บาทครับ
15,000 บาทหมายเลข11ครับ
ไม่ต้องรีบครับผมร้อนมาก
15,000 บาทหมายเลข11 15,000 บาทหมายเลข11 20,000 บาท เอาสิเอาสิ
20,000แล้วครับ
20,000 บาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 20,000 บาทครับ 20,000 บาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
นี่ครับเบอร์10เบอร์10
20,000 บาทมีไหมครับ
21,000 บาทตรงนู้นครับ
21,000 บาทหมายเลข10ครับโอ้ 21,000 บาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
มีไหมครับ
21,000 บาท 22,000 บาทหมายเลข84 ครับ
22,000มาแล้ว
เอาล่ะ 22,000 บาทอยู่ที่หมายเลข84 22,000 บาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
มีไหมครับ
23,000 บาทหมายเลข10ครับ 23,000 บาทหมายเลข10ครับ 23,000 บาทเท่าไหร่แล้ววะ
170,000แล้ว
23,000อยู่ที่หมายเลข84ครับ 23,000 บาท 23,000 บาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 23,000 บาทหมายเลข84 23,000 บาทหมายเลข84ผมชนะไปแล้วครับ
อ่านแล้ว
23,000 บาทหมายเลข80 24,000 บาทหมายเลข 2 25,000 หมายเลข 84 25,000มีอีกไหมครับ
ไหนฮะ 24,000 2,500
25,000มีอีกไหมครับ 25,000ที่หมายเลข84มีอีกไหมครับผมจะเริ่มและกอดจากอ๋อมอัครพันธ์ เช่นเดิมนะฮะเช่นเดิมเราจะ
ครับเดี๋ยวผมขอตัวช่วยเหมือนกันครับเมื่อกี้ใช่ผมมายืนแล้วคุณกันครับคุณกัน
ขอตัวช่วย คุณกันครับคุณกันครับช่วยเพื่อนหน่อยฮะ
เชิญเชิญเชิญดี เดี๋ยวตอนนี้ใครประมูลได้เนี่ยคุณกันจะให้เสื้อตัวนี้ด้วย
ที่ราคา 1,000 บาท
ครับ
เอาเริ่มแล้ว 2,000 บาทที่ 93 3,000 บาทที่ 83 ครับ
3,000 แล้วนะ
3,000 บาทที่ 83 3,000 4,000 ครับที่หมายเลข 15 4,000 ที่หมายเลข
เราดูคนละฝั่งเราดูคนละฝั่ง 4,000 แล้วครับ
15 ครับ
5,000 แล้ว 5,000
5,000 ที่ 93 6,000 ที่ 99 7,000 8,000 บาทที่
6,000 7,000 1,000
81 8,000 บาทที่ 81 ครับ
ฝั่งนู้นมีครับ
8,000 บาทอยู่ที่ 81 ครับ
81 8,000 อยู่นะครับ
90 ครับ
90 ครับ
ไหนฮะ
9,000 ครับ
15ครับ
9,000 หมายเลข 90 ครับ
9,000 แล้วครับหมายเลข15อยู่นู้น
9,000 หมาย